มาทุกคนนะครับก็สวัสดีนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวที่แพเขื่อนกิ่วลมนะครับอยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับ ก็ช่วงเวลาที่ผมมาตอนนี้นะครับ ก็เดือนมีนาคมนะครับ เป็นช่วงฤดูของการท่องเที่ยว อากาศดีมากๆทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าอากาศดีมากๆนะครับลมโอ้โหแรงมากๆนะครับ ก็แพเขื่อนกิ่วลมนะครับ ที่เราจองไว้ตอนนี้คือยังไม่มานะครับเขาบอกว่าแพเขื่อนกิ่วลมแห่งนี้นะครับ มีประมาณที่ 30 กว่าแพนะครับมีประมาณ 30 กว่าแพนะครับเยอะมากๆทุกคนนะครับ ก็จะแบ่งในเรื่องของการขึ้นแพนะครับเป็น 2 ที่ด้วยกันคือขึ้นที่สำเภาทอง แล้วก็ขึ้นตรงที่หน้าเขื่อนแห่งนี้นะทุกคนสำหรับแพนักท่องเที่ยวที่มาขึ้นตรงนี้นะครับ ก็จะมีแบ่งแยกออกเป็นหลายๆส่วนก็คือทั้งแพเล็ก แพใหญ่แพกลางนะครับ ราคาก็จะต่างกันนะครับ แพเล็กเนี่ยไม่ราคาไม่ถึงพันก็มีนะครับ แล้วก็แพกลางๆก็อยู่ประมาณที่ 3,000 4,000 แล้วก็แพใหญ่อยู่ประมาณที่ 5,000 กว่าบาทนะครับ วันนี้นะครับผมจองที่แพใหญ่นะครับ ก็คือประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็จุคนได้ประมาณ 30 กว่าคนนะครับ รอบที่เราจะ ออกจากท่าแพตรงหน้าเขื่อนเนี่ยประมาณ9โมงกว่านะครับ ตอนนี้ก็รอแพเข้าท่านะครับ นี่อยู่ข้างหลังผมนะครับคือแพก็จอดรอนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับแพที่นี่นะครับเขาบอกว่ามีทั้งค้างคืนนะฮะแล้วก็ไปกลับด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวคนไหนนะครับที่อยากมานะครับ สามารถที่จะจองแพ ได้เลยนะครับ นี่ วันนี้อากาศดีทุกคนดูหน้าเขื่อนดูเสื้อผมครับลมแรงมากทุกคนดูโอ้สุดยอดนะครับ นี่ นี่ทุกคนครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ เริ่มทยอยกันมาขึ้นแพนะครับ เพราะว่าแพก็จะเริ่มออกประมาณเกือบ10 โมงนะครับ นี่โอ้โหเยอะแยะ ดูนะครับนักท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นทีมงานบางส่วนนะทุกคนนะ ดูฮะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าแพนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวก็เตรียมที่จะขึ้นแพนะทุกคน แพที่นี่นะครับ ก็จะออกใกล้เคียงกันก็คือประมาณเกือบกี่โมงครับ เกือบ10 โมงนะครับนี่โอ้ย เนี่ย ป่ะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการลงแพกันครับ ซึ่งทางท่าลงแพนะครับ ก็จะมี2ที่นะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับ ลงขึ้นอยู่ว่าแพที่ไหนที่จอดนะครับ มาดูฝั่งนี้ทุกคน อันนี้แพก็กำลังจะเข้ามานะ อันนี้เป็นแพของ แม่ทอง โอ้ สวยงามทุกคนนะครับลำใหญ่มากครับทุกคน เนี่ย อันนี้เป็นแพ2ชั้นทุกคนนะ มาพี่ปกติแพที่หน้าเขื่อนตัวนี้ทั้งหมดมีกี่แพพี่
20ครับผม
20แพ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าทั้งหมดของแพเขื่อนกิ่วลมเนี่ยเท่าไหร่
35ลำครับ
35ลำไอ้ตรงนี้คือ
ก็มีฝั่งนี้ฝั่งหน้าเขื่อนนะครับเนาะ
หน้าเขื่อน
แล้วก็จะมีฝั่งสมทอีก15ลำ
เหรอครับอ๋อก็คือแยกกันขึ้น
<coughs> ครับผม ครับผม
ทำไมต้องแยกพี่
ก็คือตรงนั้นมันเป็นของอำเภอแจ้ห่มครับแต่ก็ใช้ แม่น้ำสายเดียวกัน
เหรอครับอ๋อ
ครับล่องมาหากันได้ครับเนี่ย
เหรอครับอ๋อในการออกแพเนี่ยเขาเดินยังไงพี่คือว่าออกแต่กี่โมงกลับกี่โมง
ครับผม อ๋อ ถ้าแบบไปกลับลงแพตั้งแต่ประมาณ9 โมงแล้วก็กลับอีกทีก็5 โมง4 โมงครึ่งถึง5 โมงนะครับเนาะ
อ่า
แล้วก็ถ้าไปนอนก็คือลงแพตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงกลับเช้าอีกทีก็ถึงฝั่งประมาณ9 โมงครับผม
แล้วครับ
ครับผม
แล้วราคาของแพที่เขาคิดยังไงอย่างอ้างจากของพี่อ่ะ
อ๋อของผมนี้
ของพี่
ไปกลับ5,000นะครับเนาะ
ไปกลับ5,000
อ่าเพราะเรามีประกันภัยให้2
จุดได้
ฉบับ
แล้วครับ
มีทั้งของ เจ้าท่าแล้วก็ทำให้พิเศษอีก
อ่าฮะ
สูงสุดคือได้1
ต่างหากอีก
ล้านบาทนะครับเนาะที่เราทำพิเศษให้เพราะเราเป็นแพที่ถูกต้องตามกฎของ
อ๋อ อ่าฮะ
ตามระเบียบของกรมเจ้าท่า
อ่าฮะ ครับ
ถูกต้องหมดเหมือนแบบว่าลงแพปั๊บก็มีประกันให้เลยครับเนี่ย
อ่าฮะโอ้แจ๋วเลย
ครับ
อันนี้ก็แสดงว่าคือถ้าเกิดว่าใครมาก็คือเรามีประกันให้อยู่แล้วสบายเลยนะครับ
อ่าครับผม ครับผม
และอีกอย่างคือราคาเพเนี่ยก็ไม่แพงมากพี่เนาะพูดถึงว่า
อ่าครับผม
มาตรฐานนะเต็มที่ถ้าเกิดไปกลับก็ประมาณ5,000
ครับผม
ช่วงนักท่องเที่ยวที่เยอะที่สุดเนี่ยพีคของเดือนไหนพี่
ก็ต้องเป็นช่วงสงกรานต์ครับ
สงกรานต์เหรอแล้วมีนาเนี่ยแหละเป็นไง
ครับผม ก็เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
ก็เริ่มทยอยมา
อ่าครับผม
แล้วครับ ส่วนแพที่เขาให้ออกไปทุกวันนี้พี่พูดถึงว่ามันมีฤดูไหมฤดูแบบวิ่งแพไหมหรือว่าต้องหยุดต้องตลอดไหม
อ๋อไม่หยุดครับก็คือใครมีลูกค้าก็ออกได้ตลอดเลยครับผม
เหรอครับโอ
ครับผม้ เพราะเราจะผ่าน การตรวจมาตรฐานของเจ้าท่าทุกปีครับเป็นทุกปี
เหรอครับ
อ่าครับผม
โอ้แจ๋วเลยนะครับแบบนี้ก็ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาคือปลอดภัยสบายใจแล้วนะครับอันนี้คือแพของพี่เข้ามายังเนี่ย
ครับผม ยังครับผมยัง
ยัง
ครับผม
รออีก
ต้องรอคิวเข้าครับเนี่ย
อ๋อแสดงว่าคือช่วงไอ้ตรงนี้คือเวลาประมาณเกือบ10 โมง
อ่า
แพนี่คือทยอยเริ่มเข้ามา
อ่าครับผมครับผม
แล้วครับ ในการล่องแพพูดถึงว่าเราออกจากหน้าเขื่อนนะ
ครับผม
แล้วเราจะไปถึงไหนอะไรไงพี่ขอคำแนะนำหน่อย
อ๋อไปประมาณอีกสัก15 กิโลครับผมจะมีจุด ที่เล่นน้ำจุดดูชมวิวทิวทัศน์แล้วก็อย่างแพแต่ละลำจะมีกระชังด้านหน้าไว้สำหรับเล่นน้ำขณะแพวิ่ง
อ่า อ่า อ่า
เพราะว่าขณะแพวิ่งเราไม่อนุญาตให้เล่นแพเล่นน้ำนอกแพครับผม
แล้วครับอ๋อถ้าเกิดแพวิ่งเนี่ยเขาจะมีที่เล่นน้ำอยู่
มีทุกลำครับผม
มีทุกลำด้วย
ครับ
แล้วก็ในการเดินแพเนี่ยคือ15 กิโล
ประมาณโดยประมาณแล้ว
ประมา ณ15 กิโลพอแล้วไปถึงที่โน่นปุ๊บเนี่ยมีจอดให้แบบ
มีจอดเป็นเกาะ
เป็นเกาะ
ครับผมเขียวนะครับ
ลำเขียว
ที่มีแพเล็กมัดพ่วงอยู่นะครับ
ไหนพี่ เดี๋ยวขอดูนะอ๋ออันนี้แพพี่
ครับผม
อันนี้คือค้างคืนหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
ไปค้างคืนมาครับ
ไปค้างคืนยังรอเข้าท่าอยู่เนาะ
ครับผมเพราะตอนนี้มันคนเริ่มเยอะแล้วครับ
อ๋อก็แสดงว่าคือช่วงเวลาประมาณ10 โมงเนี่ยคือแพที่ไปค้างคืนก็คือเริ่มทยอยเข้ามา
ครับผมเริ่มกลับเข้ามาแล้วก็แพที่ไปกลับก็เริ่มทยอยออกเหมือนกันนะครับ
แล้วครับ
ครับผม
โอ้สุดยอดก็แสดงว่าคือนักท่องเที่ยวคือจองต่อเนื่องตลอดเลยเนาะ
ครับผม
สังเกตนะทุกคนนะครับตอนนี้คือแพเอาง่ายๆเมื่อกี้นี้คือแพฝั่งนี้นะครับคือยังไม่มีจอดแต่ตอนนี้คือจอด1 2 3 4 ลำ5 ลำ6 ลำเริ่มเข้ามาจอดตรงนี้ท่าแล้วนะครับ พี่อะไรนะ
ชื่อเต๋าครับผม
พี่เต๋าบอกว่าแพที่อยู่ตรงหน้าเขื่อนตอนนี้คือมันมีประมาณ20 ลำ
ครับผม
20 ลำนะครับอันนี้คือเริ่มทยอยกันเข้ามาจอดท่านะทุกคนนะดูเนี่ย
ครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับเยอะมากทุกคนดูแล้วก็แพแต่ละลำก็จะมี safety ก็จะมีแพเล็กด้วย
มี เราก็จะมี เสื้อชูชีพให้นะครับเนาะมีอะไรให้หมดนะครับ
นะครับ โอเคอ่ะฝากแพพี่หน่อยแพพี่ชื่ออะไรอ่ะแนะนำเลย
แพ พักรบครับผม
แพพักลบ
ครับผม
ขอเบอร์โทรพี่
เบอร์โทรนะครับ 0843665991 ชื่อช่างเต๋าครับผม
ช่างเต่านะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับแพสี
สีเขียว
เขียวฝั่งโน้นนะทุกคนนะผมมาซูมให้ไกลๆนะครับเดี๋ยวนะทุกคนฝั่งโน้นนะครับลำใหญ่มากจุได้กี่คนพี่เต๋า
ครับผม 30ครับผม
จุได้30 คนนะครับใคร
เพราะว่าเราจดทะเบียนกับเจ้าท่า30คนแต่ปกติคือเราก็ให้มันแค่นี้ครับ
ครับ ครับ
เพื่อความปลอดภัย
โอ้สุดยอดดีมากก็ใครสนใจก็ตามเบอร์โทรที่พี่เต๋าบอกมานะครับก็เดี๋ยวเราจะคอยดูตอนที่แพออกนะครับทุกคนขอบคุณครับพี่เต๋าขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ทุกคนครับอันนี้คือแพบรรยากาศ อันนี้คือเป็นแพของไอออสนะครับเมื่อคืนนี้เขาบอกว่ามีการจอดพักค้างคืน นะครับอันนี้เพิ่งเข้าท่าแล้วก็รอรับนักท่องเที่ยวอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นผมเนี่ยที่จะมาขึ้นแพอันนี้นะครับทุกคนนะครับนี่โหลำใหญ่มากทุกคน ลำนี้นะครับค่าเช่าเหมาลำนะครับประมาณ 5,000 กว่าบาทนะไม่รวมค้างคืนนะค้างคืนอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าไปกลับเนี่ยประมาณ 5,000 กว่าบาทนะทุกคนนะ อันนี้คือบรรยากาศของแพนะครับนี่ทุกคนดูลำใหญ่มากนะครับทุกคน นี่ อันนี้ผมให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็แพเริ่มออกจากหน้าเขื่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยว
โอ้ยสีบานเธอ ไปนะ น้องเอ้ยโอ้ยสีบานเธอใหญ่มาเลยโอ้จ้า โมทนาสาธุเด้อหลวงพ่อเด้อวันมาล่องแพวันนี้นะสดชื่นเด้อ นานๆครั้งเนาะมาปลดปล่อยเนาะจะได้สดชื่นเนาะหลวงพ่อเนาะ สาธุ ผ่อนคลายนะครับนะโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับ เดี๋ยวจะให้เกิบหน้าห้องเอา <laughs> ไม่ใช่ว่ารองเท้านะบ้านเราว่าเกิบบ้านเรามันเกิบ วันนี้แค่เขาก็จะโชคดีว่าได้เจอหลวงพี่หลวงพ่อนะจะได้ถูกหวยถูกแชร์วันนี้ว้าย
ลุงเปียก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  มาจากวัดไหนลุงพี่นะ มาจากวัดไหนลุงพี่
หลวงพี่หลวงพ่อมาจากวัดไหนนี่โอ้ยเนาะ ครับครับครับโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ ครับผมครับผมโอ้ได้มาสดชื่นนะได้มา เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ วัน เพเอาก็จะถูกแน่กันเด้อ อ้าวเปิดหน้าห้อง
<laughs>